ที่นี่นะไฮไลท์ของสวนสัตว์พาต้าจุดเด่นของที่นี่ก็คือลิงชิมแปนซี นี่ก็จะมีนกแก้วมาคอ มีนกฟลามิงโก้ด้วยทุกคน นี่มีการสู้กันด้วยเอาเอาเข่าชนกัน signature ของที่นี่ก็คือคิงคองอ่าที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาชื่อบัวน้อยอายุ สามสิบหก ปี แล้วก็มุมนี้เลยนะครับเป็นลิงอุรังอุตัง บอกว่าได้เวลาเปิดตัว สอง สมาชิกใหม่ของที่นี่นี่เลย คาปิบาร่าอ่าอุ้ยน่ารักมาก กำลังนอนแช่น้ำเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนเพ็ทพาเพลินวันนี้เราพามาเที่ยวกันที่สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าแห่งนี้ครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่เด็กๆปิดเทอมกันแล้วนี่วันนี้เราเลยพามาดูกันว่าสวนสัตว์ที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยคือไม่ต้องไปไหนไกลเลยอยู่ที่พาต้าปิ่นเกล้าแค่นี้และที่สำคัญชอบมากมาเดินสวนสัตว์แต่แบบเย็นสบายแอร์เย็นช่ำๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าภายในมีอะไรกันบ้างไปเลยครับ ข้างหลังผมนะครับก็เป็นพาต้า Exotic Studio นะครับก็จะมีพวกแบบกิ้งก่านี่มีงู นี่นี่นี่งูหลามงูหลาม แล้วที่นี่นะไฮไลท์ของพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยสวนสัตว์พาต้าทุกคนจะคือจุดเด่นของที่นี่ก็คือลิงชิมแปนซีใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอยู่ที่ไหนกันตอนนี้เราอยู่ชั้นหกเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันต่อที่ชั้นบนครับไปเลย โอ้ดีมากอะทุกคนเอาจริงๆนะคือปกติเวลาเราเวลาเราขับรถผ่านปิ่นเกล้าใช่ไหมเราก็จะเห็นนี่เลยห้างพาต้าปิ่นเกล้าเป็นป้ายแบบนี้แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่าข้างบนเนี่ยเป็นสวนสัตว์ป่ะไปเดินดูกันดีกว่าครับ นี่ก็จะมีนกแก้วมาคอ นี่เขาก็จะมีแพะสวยมากแล้วคือทุกคนเข้าใจไหมว่า มันคือบริเวณดาดฟ้าของห้างแต่แบบเออดีอ่ะเขาทำเป็นแบบสวนสัตว์หมดเลย แล้วอยู่มานานมาก เดี๋ยวนี่เขาก็จะมีจุด ให้อาหารแพะด้วยก็คือตอบโจทย์มากคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องๆหนูๆเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนหรือวันธรรมดาเนี่ยไม่รู้จะไปไหนก็มาได้ไม่ต้องออกนอกกรุงเทพนะ มีนกฟลามิงโก้ด้วยทุกคนนกฟลามิงโก้ นี่ เฮ้ยตัวเป็นๆเลยอะสีสวยมาก นี่ ก็จะมีแพะ นี่มีการสู้กันด้วยเอาเอาเข่าชนกัน นี่ทุกคนเขาสู้กัน ดูสิ เขาสู้กันน่ะ นี่เขาเอาเข่าชนกันอีกแล้ว นี่ อ่า เอาจริงๆผมก็ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในสารคดีนะที่เขาบอกเอาเข่าชนกัน อันนี้จะเป็นโซนลิงทุกคนก็จะมีลิงหลากหลายสายพันธุ์บางคนอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าลิงมีพันธุ์อะไรบ้าง มาดูกันดีกว่าครับ ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาเนี่ยได้ความรู้แน่นอนอ่า แล้วก็มีอันนี้ด้วยทุกคน น่ารักมากเขามีให้อาหารด้วย มันคือหนูหนูอะไรอ่ะอันเนี้ย หนูแกสบี้ใช่ไหม ทุกคนแล้วข้างหลังนี้ก็คือ Rough Face Lemur ก็คือเป็นสัตว์จากมาดากัสการ์นี่ดูสิ สวยมากเลยอ่ะ กำลังนอนอยู่เลย น่ารักมาก เห็นไหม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  ขนฟูมาก นี่เลยทุกคนแล้วก็นี้บอกว่าได้เวลาเปิดตัวสองสมาชิกใหม่ของที่นี่นี่เลย คาปิบาร่าอ่า เมื่อกี้ตอนที่เราเล่นงูอ่ะตอนที่เราคล้องงูจับงูอ่ะพี่พิธีกรถามเราว่าคาปิบาร่าเป็นมะพร้าวหรือว่าเป็นเป็นหมาเราก็เฮ้ยใช่เหรอวะ เพราะเรารู้ว่าคาปิบาร่ามันคืออะไรอ่ะมันคือหนูหรือมันคือกระรอกก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง เฮ้ยน่ารักมาก กำลังนอนแช่น้ำเลยอ่ะปกติเวลาเห็นในสารคดีคือแบบอยู่กันเป็นฝูงๆอยู่กันเยอะๆแล้วก็แบบแช่น้ำกันสบาย เขาบอกว่าสวนสัตว์พาต้าเนี่ยขึ้นชื่อเลยที่นี่เป็นแบบว่า signature ของที่นี่ก็คือคิงคองอ่าไปดูไปหากันดีกว่าว่าอยู่ไหนนี่เราเจอมือแล้วอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูฮึบไป ทุกคนครับแล้วที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาชื่อบัวน้อยต้องเรียกพี่บัวน้อยเพราะอะไรเพราะเขาอายุสามสิบหกปี โห อายุยืนมากแล้วที่สำคัญเขาสวยงามมากๆเลยนะครับพี่บัวน้อย ขนเขาสวยมากอ่า นี่แล้วก็จะมีน้อง เคยเห็นไหมครับ เนี่ยทุกคนก็จะมีแบบว่าวันอันนี้คือวันธรรมดานะก็จะมีแบบคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆหนูๆมามาเที่ยวมาดูเนี่ยดูสิเขาสง่างามมากปกติเราจะเห็นแต่ในหนัง อ่าไปนั่งแล้วพี่บัวน้อยไปนั่งแล้ว อายุสามสิบหกปีอ่ะยังไม่เกิดเลยอ่ะ แล้วก็มุมนี้เลยนะครับเป็นลิงอุรังอุตัง ลิงอุรังอุตังเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่ผมบอกเลยผมไม่เคยเห็นลิงคิงคองของจริงเออมันแบบมันว้าวมากเลยอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ที่ต้นพามาเที่ยวสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าแห่งนี้ครับเพชรพาเที่ยวครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันที่ดีครับแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย